The Hotel วู้คุณแล้วดูความเร็ว เฮ้ยตู้ไม่มีปะมี่ตู้ไม่มี <laughs> ไอ้รัฐจะรีบไปไหนรอตู้ด้วย ไอ้รัฐรอตู้ด้วย ไอ้รัฐมันลงไปแล้ว <laughs> เฮ้ย <laughs> เพื่อนมา <laughs> ไอ้รัฐบอกเฮ้ยปามี่ตู้ยังไม่ได้ไปเลย <laughs> เหมือนกับแมปโหลดไม่ทัน <laughs> ทุกคนไอ้รัฐวิ่งไปนู่น <laughs> เจอหมาย โอเค มาครับผมทุกคนวันนี้เราเข้าสู่ The Mines นะผมและมีตัวปรับปรุงก็คือ Maximum Overdrive ครับผมทุกคนวู้ เดี๋ยวเราจะลอง speedrun นะผมโดย Maximum Overdrive ว่าจะได้เวลาดีหรือเปล่าห้องที่หนึ่งฮะ แต่พี่บอกเลยนะรอบแรกที่พี่ตายไปน่ะ รอบที่เราต่อมาจาก The Hotel เลยครับผม มันเพราะว่าไม่รู้ดิมันเบรกห้องไอ้นี่บ่อยมากแล้วก็มีช่วงค้างครับผมทำให้พี่ถูกกินฮะ งั้นเราจะไปยาวๆครับผมหวังว่าจะไม่ค้างหรือว่าไม่มีเกิดเหตุการณ์กระตุกเบรกตูนะ คือเหมือนกับแมปมันโหลดไม่ทันน่ะทุกคน105ฮะ โอ้ยเรียบร้อย แบบนี้เรียบร้อยเห็นไหมมันเบรกตูแล้วตูยังไม่ไปถึงไหนเลยทุกคนมันใส่ห้องฟิวให้ตูแล้วอะ คือไม่ใช่อะไรเว้ยปกติมัน ไม่ควรตั้งแต่ห้องแรกๆแบบเนี้ยทุกคนจริงๆมันไม่ควรเบรกตั้งแต่ห้องแรกๆอย่างเงี้ย สกิดยังแบบอ้าปากไม่ทันเลยเสียงไม่ตรงแล้วตอนเนี้ย มันไวเกินเอาละครับผมมา106 107ถ้าไม่เบรกตูก็จะเป็นอย่างเงี้ยยาวๆครับผม108เฮ้ย แฮกแบตเพื่ออะไร มีไหม109เนี่ยเห็นไหมเบรกอีกแล้วทุกคนเหมือนเดิมเป๊ะๆบอกเลยมันจะเบรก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 อยู่อย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวจะมีช่วงค้างตรงซีกอะ ค้างไปเลย เอาละครับผม ตัวก็ขี้เกียจบ่นแล้วเนี่ยเจ็บคอแล้ว <laughs> เพราะมันต่อมาจาก The Hotel เลยนะครับผมพี่เล่นต่อกันเลยนะ เอาละครับผมจัดมาเอาเฮ้ยเปิดดิ รออะไรล่ะ110 <laughs> Figure พึ่งล่วงไว้ไม่ทันเว้ย111เอาละ112 113 114กว่าจะมา โอ้โหกว่ารัฐจะมา115 116โดนไปสิตัวว่าแล้วต้องเจอดุบ วิ่งเร็วไปหน่อยฮะ เสียบจี๊ด117 118 119เดี๋ยวเจอตัวนั้นเกาะหัวเขาดูนะ120ตูได้อีกแล้วไฟแช็กตูจะทิ้งสัก10 รอบตูก็ได้เนาะ โอ้โหไอ้นี่ อยู่ไหนวะ เนี่ยมันจะมีห้องให้แบบไปช้าๆแบบนี้ให้เบรกโอ้โห Figure บอกเฮ้ยใครวะมันใครวะ <laughs> ตัวเอง Figure เพื่อนเก่า เพื่อนเก่าเลยเพื่อน ฉันเองแหละ ฉันรอนายไม่ไหวแล้วอะฉันขี้เกียจรอนายแล้วนะ เพื่อนเหมือนมันจะมีห้องหลอกปะวะ ขอดูก่อน นี่แหละ122ดีนะตูไม่เข้าห้องหลอกเมื่อกี้ Figure ตบอีก ห้องไหนวะ เดี๋ยวรัดวิ่งมาเอง เดี๋ยวรัดวิ่งให้เอง สวย124ตัวบอกแล้วเดี๋ยวรัดเลือดให้เอง อย่าเบรกตูนะ125 126 127 128เมื่อกี้อะไรวะ เมื่อกี้เหมือน guiding light ปะ ทำไมตูเห็น guiding light อะ129เอ้า129โอ้โหปากก็อยู่129แต่ความแรงมันไปแล้วอะ <laughs> ความเร็วมันไปแล้วอะ130 131วิ่งเหมือนรีบ132 ไป วิ่งไป เลยไปเลย ฟึบ หนึ่งเอ้ยโอ้โหตูโดนอีกแล้วเนี่ย สภาพเงี้ยตูโดนอีกแล้วเมื่อกี้อะ ถูกปะวะ ถูกดิ โอ้โหตูไปเบรกห้องไม่ควรเบรก มีไฟจ่ายไหมครับ มีไฟจ่ายไหมครับ135โอ้โห โคตรเร็วอ่ะทุกคนโคตรเร็วอ่ะ136 speed maximum overdrive อย่างเร็วครับผมใช้ได้ฮะกับ The Mine สวัสดีเพื่อน โอ้ยเพื่อน ตูมองไม่เห็นอ่ะ เฮ้ยดูเฮ้ยได้ไฟฉายได้ไฟฉายไว้ทุกคน <laughs> ไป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  เฮามีอะไรค่อยคุยกันก่อน เกกับฉันมันก็เพื่อนรักกันนะ ฉันก็คำเก่ง <laughs> ฉันกับแกไม่เคยมีอะไรบาดหมางกันเข้าใจไหม มันมาปะวะ40ไปขอให้รอดแล้วกันขอให้รอดตรงซีแล้วกัน จานมา เอาละไหลลงมาไหลลงท่อมา4 9 1 4 1 ว้าวทุกคนกระโดดข้ามแมปมาเป็นไงอะ ดูตัวกระโดดดูตัวกระโดด ไอ้ซีบอกเฮ้ยปามี่วิ่งรอหน่อยดิเว้ยโอ้ตูจะไปรอทำไมล่ะตูจะไปรอทำไมเฮ้ย Guiding Light ไปรอตูสิไม่ให้ตูมารอ <laughs> Guiding Light Guiding Light ถึงก็ต้องรอตัว เอาไง Guiding ไปหน้าไปหลังบอกดิ ซ้ายใช่ไหมเพื่อนโอเค เพื่อนอย่าให้ตูตามทันดิ Guiding <laughs> โคตรเร็วอ่ะโคตรเร็วอ่ะ <laughs> เอาละตอนนี้ Guiding ไปรอเลย มีทางเดียวที่ Guiding จะทันเราก็นี่แหละ ตรงรถรางนี่แหละพี่ไม่ชอบรถรางเลยเว้ย ไม่รู้พูดกี่ครั้งก็ไม่ชอบอ่ะ มันจะมีห้องแบบทั้งไกลทั้งใกล้เลยนะเห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้ Guiding Light กว่าจะตกเห็นไหมทุกคนเวลาขึ้นเนินแล้วมันลงมามันตกช้ามากเว้ยทำให้เราหลง เล่นกี่ทีอะไม่ชินแล้วดี พี่บอกเลยพี่ไอ้ที่ตายบ่อยก็ไอ้ตรงนี้แหละตรงอื่นไม่ตายหรอก Gumbel ไม่เท่าไหร่หรอก สำหรับพี่นะสำหรับคนอื่นก็ว่า Gumbel ยากถ้าเราไม่รู้จุดไอ้ตรงเขาเรียกอะไรนะไอ้ตัวที่มันจะให้ไปกดสวิตช์สัญญาณอะถ้าเราไม่รู้จุดอะมันจะยากแน่นอนครับผมแต่ถ้าเรารู้จุดมันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่เนาะ แต่ตรงเนี้ยตูไม่ชินแล้วดิ มีตายบ่อยอะก็ตรงนี้แหละ149วู้ฮู้ bye bye Seeker เอาละ พร้อม Gumbel น้อย ตู้ไม่ได้กลัวเองเลยนะ Gumbel จะบอกให้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง ฟึบ ตูเลี้ยวรถแล้ว มาดิ ในจริงมาสิกับโบ ได้เวลา โอ้ยเมื่อกี้หัวตู้ชนไม้กับโบโอ้ยนี่ตัววิ่งรอเลยเป็นไงล่ะ มาดิทันหรือเปล่าอ่ะอู้ช้าว่ะกัมเบิล อีกัมเบิลมันจะช้ากับเราปะเนี่ย โอเค เปิดได้ละ943วู้ฮู้ อีกแล้วเหรอวะไฟแช็กอ่ะตูถือให้ก็ได้อ่ะตูถือให้ก็ได้เดี๋ยวหาว่าตู ไปทางไหนอะ ทางไหนวะ น่าจะตรงนี้ นี่ไง -1 สวย ออกยัง ไปครับผมยาวฮะ เห็นไหมถ้าเรารู้จุดมันก็ไม่ได้เท่าไหร่อะไรกับเบอร์อะไรอยากโดนจับอีกยังไง <laughs> พี่ใจไม่ก็เขียนจับมันไปแล้วนะฮะคลิปก่อน เอาละ4 8 3 4ทางไหนอะ ทางนู้นเหรอ8 3 4โอเค ถ้าใครคิดว่าไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนดูตามพี่ก็ได้ ทางนี้ปะวะ ไม่มีฮะ ห้องนี้แน่ โอเคเห็นไหม-3 50 501สวย นี่ครับผมเดี๋ยวพี่มาทำวิเคราะห์ไอ้ตรงกัมเบิลให้อีกทีไหม เผื่อใครแบบไม่รู้จริงๆใช่ไหม ก็มาติกัมเบิลทำไมอ่ะ ทำไมล่ะครับกัมเบิล ได้แต่ร้องแหละเราอะ <laughs> ฟึบ ดี เอ้ยโอ้โหตกใจหมด ข้างบนนะเรดาร์มันชี้ไปตรงไหนมันก็เราก็ไปทางนั้นนะผมทุกคนไอ้โห ต้องไปทางไหนอะถ้าเจอห้องตันแบบนี้อะผมมันต้องอยู่ฝั่งนี้แน่นอน ให้เราขึ้นมาทางนี้เลยเนาะ ขึ้นมาได้เลยครับผม แล้วแต่รอบนะพี่ว่า มันก็ไม่ได้เหมือนกันซะทุกรอบนะครับผม ทางนี้ไม่ใช่ตูไปทางนี้ก็ได้ โอเค แต่มันก็ขึ้นทางนี้ไม่ได้แล้วนะ ต้องไปทางนี้ทางเดียวอ่ะทุกคน สวย-5 -5 4 4แล้ววะ4 8 9ใช่ไหม ใช่ป่ะวะ ออนยังอะ เฮ้ยออนแล้วดิ ไปดิรออะไรล่ะ ไปดิ <laughs> ไปดิรออะไรล่ะครับ รออะไรล่ะครับไปดิ โหเราแบบเรียวๆไม่ตัดเลยฮะคลิปนี้ พี่จัดให้แบบเรียวๆจัดเลยครับผมไม่ต้องตรงไม่ต้องตัดนะ speedrun คลิปก่อนก็มีนะแต่ไม่ผ่านตรง figure พี่กำลังงงแหละตอนนั้นอะ ยาวบอกเลยว่ายาว151ครับผมวู้ bye bye เฮ้ยแท่งไฟตัวหมดเลยเนี่ย ตัวลงรูละไปละ <laughs> ตัวไม่รอละ152สวัสดีเจ๊บ๊อบกอบบิน สวัสดีเพื่อน ไฟฉายใหญ่300ไม่มีว่ะไม่มีตังค์ว่ะเพื่อน153ไปดีกว่า <laughs> เจ๊บอกว่าเรามาหาตูทำไมวะ เพื่อนมาว่ะ ฉันจะบอกว่ามันช้าเพราะนายเนี่ยแหละรัดเอ้ย156 157เริ่มใช้สมาธิแล้วเริ่มเงียบแล้วปามี่158มันเริ่มเงียบแล้ว159รัดมาว่ะ163 164 ตูรู้ว่าผิดห้องเพื่อนขอบคุณที่เตือน165 166 67 168 ตูวิ่งมารอรัด เห็นไหม เห็นไหมเพื่อนตัวดีแค่ไหนอะตัววิ่งมารอเนี่ย เขาเรียกว่ารู้จักความมารยาทด้วย169 170เพื่อนตูมา ใช่ไหม เปิดไฟฉายมันได้ยินไหม เอ๊ะแล้วตูต้องเข้าไปก่อน เฮ้ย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 ใช่ว่ะใช่ไหมเพื่อนบอกเปิดไฟฉายได้ยิน ชัดเจนฮะ เบียดกันเอา ก็มาดิ ก็มาดิฟิกเกอร์ รอบนี้ตูต้องกลัวไหมล่ะ รอบนี้ตูต้องกลัวไหมล่ะฟิกเกอร์ตูรู้แล้วเพื่อนตูบอกมาพี่อย่าเปิดไฟฉายใส่มันแต่รอบนั้นอะห้องมันมืด <laughs> ไอ้รัดก็ดันวิ่งมาพี่ก็ไม่รู้ไง171 172 173โหเบรกตูอีกแล้วเหรอ ไอ้รัสซี่ เอาวะ มา ฟึบฟึบฟึบไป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 ดูดู ไปยังอ่ะ โอเค เรา speedrun นะฮะผมเรา speed boost พี่ก็เลยต้องจริงจังหน่อยเนาะเงียบหน่อยขออภัยด้วยฮะ พูดไม่เป็นตัวเองเท่าไหร่ ขนาดยุงกัดพี่ยังไม่ตบเลย <laughs> โอ้คันแขนว่ะ โดนไปเถอะ176พอใจไหมล่ะ พอใจคุณไหมล่ะ เต็มที่ ตัวเห็นไม่ได้เกาะนานตัวเลยให้เกาะเฉยๆแหละ 180เอาเว้ย181สกีด นี่แหละอีกเหตุผลหนึ่งฟังสกีดด้วยเวลาวิ่งเร็วๆ182 84มาปะ85ตูก็รอเสียเวลาไก่รัดอะ ทางไหนวะ ขึ้นสิ รออะไรล่ะ ตูหลงเลยพอมาทางนี้ <laughs> พอมาทางนี้ตูหลงเลย ปึ๊บ ไปดิไปดิไปดิเร็ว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  เออลงไปยังฟึบ อ่ะทำไมตูลงทางนี้ไม่ได้อะ ทางเดียวกันปะวะ โอเค188 189 190 191อะไร92มาแน่ เอาทำไมมันต้องมีอึกอึกด้วยวะ มันทำไมต้องมีเงียบด้วยเมื่อกี้ เออต่อยก็ต่อยไปเลย ต่อยตัวให้ตายไปเลย 194ไอ้พวกนี้ดิ 95ตามดูตามเนี่ยตามดูกลับไปซิกไปเลย มา สี่เก้าฉันมา ขอแบบเน้นๆหน่อยซิก โอ้โหไก่ดิ้งไหลไก่ดิ้งไหล <laughs> ไก่ดิ้งไหลตูตามไม่ทันอ่ะทุกคน โอ้โห วู้ ไก่ดิ้งไหลช่วยรีบโอ้ยโอ้ยกระตก โอ้โห <laughs> ตูวิ่งแซงไก่ดิ้งไหลแล้วทุกคน ชิปแล้วตู มีเวลาดูใช่ไหมมีเวลาดูซ้ายขวา โอเค ตูเห็นไหมตูบอกแล้วไก่ดิ้งไหลไม่ทันตูแล้วตอนเนี้ย ฟึบ ห้อง200มันไม่ได้เกี่ยวกับการวิ่งเร็วนะเพราะฉะนั้นคงไม่ได้ช่วยอะไรแต่ก็อาจจะช่วยในเรื่องกระโดดครับผม น่าจะพอช่วยได้อยู่ ไป <laughs> โอ้โหไก่ดิ้ง ไก่ดิ้งวิ่งให้ทันตูหน่อยเว้ย <laughs> เสียงไอ้ซีหายไปไหนวะ อ่ะ190เท่าไหร่วะอ้าวเสร็จแล้ววะ จบแล้ววะไอ้ซีเพื่อนยาก <laughs> ตูมันรออยู่นี่แล้วเพื่อน <laughs> 200เรียบร้อยพร้อมพร้อม มาเลยขุดบ่อมาเลยเพื่อน อยากจะมาก็มา อ่ะตูดูตรงนี้ก็ได้อ่ะ โอเค อ่ะเดี๋ยวตูช่วยอ่ะ ตูช่วยปิดเอาตูยังปิดไม่ได้เหรอ ไอ้เต็มบ่อเพื่อนเอาให้เต็มบ่อ ตรงไหนบ้างวะ เต็มบ่อยัง โอเคนะ โอเคนะเพื่อนนะ ทางนู้นใช่ไหม วู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ว่ะเฮ้ยมันกระโดดมันจะตก <laughs> มันกระโดดไกลไปหน่อยอะ โอ้ย โอ้โหกระโดดเหมือนจะตกเลยเมื่อกี้อะ เอาล่ะ บ่อสองเขาเรียกว่าบ่อสองฮะ บ่อแรกผ่านไปไวเหมือนโกหก บ่อที่สอง ฟึบ โยกขวากับทางนู้น นั่นไงตูบอกแล้วมันเหมือนจะตก มันเหมือนจะตกจริงๆนะเว้ยทุกคนคือมันแบบมัน กระโดดไกลมากอะ ดูดิ เฮ้ย ฟึบ <laughs> มันต้องกะระยะใหม่เลยตอนแรกที่พี่เล่นผ่านมันไม่ได้กระโดดไกลขนาดนี้ไง แล้วก็ยาวไปนู่นใช่ไหม โอ้ตกแน่ตกแน่ ตีตูไม่ทันหรอกไอ้มือบ้า ไอ้มือซิกโอ้ยปามี่อย่ากระโดดเร็วเร็วดิวะ บ่อสามอ่ะ พอเรากระโดดเร็วปุ๊บครับผมพี่จะบอกเลยว่ามันรู้สึกเหมือนกับแบบ มันจะตกให้ได้เลยอะ บ่อตรงนี้ อันนี้ไปได้โอเค แล้วไงปลาน้อย แล้วไงปลาน้อยเหรอ ฉันต้องกลัวแกไหมล่ะ ถ้าเราไปนู่น เอาวะเอาวะก็มาดิก็มาดิครับผมกลัวที่ไหนอะ เฮ้ยตรงนี้ ตรงนี้ช่วยตูด้วยโอ้โหได้เว้ย ฟึบ เรียบร้อย มา <laughs> Maximum Overdrive โอ้ โคตรเร็วครับผม โว้นี่กี่นาทีวะเนี่ย โอ้โหถ้าเล่นอีกทีก็น่าจะเร็วกว่านี้ครับผมถ้าพี่กลับมาเล่นอีกทีอะนะโดยใช้ Maximum Overdrive แต่จริงๆ ไม่ใช้ก็ได้ว่ะ จริงๆแล้วอะ เฮ้ยเอามันก็อ๋อมันกระโดดไม่ได้ <laughs> ตูจะกระโดดลงเฉยเลยปึ๊บโอเคครับผม ไปได้เวลากลับบ้านกลับช่องฮะ ได้เวลากลับบ้านกลับช่องครับผม แล้วบ้านตูกลับทางไหนแล้วเนี่ยเอา ชิปละ แล้วบ้านตูกลับทางไหนอะ <laughs> พอพี่ขึ้นมาทางไหนเนี่ย <laughs> เออวะ ทางไหนก็ไม่ไปหรอกนะ เอ้า ต้องขึ้นไปอีกเหรอ ฟึบทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ทางมา นู่น หลงให้เด้อหลงให้ได้อย่างนี้ดิป่ะพี่มันต้องอย่างนี้ดิใช่ไหม เออเขาเรียกว่าหลงเสมอต้นเสมอปลายอาจารย์เองเป็นใครอาจารย์โซโล <laughs> เรียบร้อยวู้ ไม่ต้องเก็บของอะไรทั้งนั้นแหละไม้กางเขนพี่ดีกว่าครับผม พี่เก็บไม้กางเขนมาเนาะ โอเคโอเค จบเว้ยวู้ ไป ประตูปราสาทเปิดให้ข้าเดี๋ยวดี เปิดเลยเปิดเลย โอ้ยถึงแล้วเว้ย <laughs> วิ่งโคตรเร็วอ่ะคือแบบมันปุ๊บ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 มากเลยเว้ย ตึงตึง โอ้โห I love doors I love doors เสื้อยังใส่มาเลยอ่ะคิดดูและมาแล้วครับผมเจ้ากัมเบิลน้อยแกไม่รู้ชะตาตัวเองใช่ไหม <laughs> bye bye กัมเบิลน้อย เจ้าซิกไม่ใช่ภาคสามมันรวมร่างกันนะ โอเค to be continue ครับผมวู้จบครับผมดอ โอเค อ้าว ฮะ ไม่ขึ้นอะไรเลยเหรอ คือจะไม่ขึ้นอะไรเลยเหรอก็โอเคครับผมทุกคนวันนี้ speedrun ในโหมด Maximum Overdrive ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมวู้เย้ ยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะผมแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้เจอกันใหม่ครับผมเร็วจัดเร็วจริงครับผม